ทีนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะวันพฤหัสบดีแบบนี้เราก็จะต้องมีช่วงของการยกนิ้วให้คนดีนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านพักคนชราบ้านสิริวัฒนธรรมนะครับเป็นบ้านที่พี่กล้าและก็พี่นารีสองสามีภรรยาเจียดเงินส่วนตัวของตัวเองที่หามาได้ตลอดทั้งชีวิตแล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งนะครับที่มาได้จากการบริจาคเข้าไปดูแลคนชราเหล่านี้นะครับทำมาแล้วมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
17 ปี
อืม
วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าสาเหตุใดที่สองสามีภรรยาคู่นี้ จึงตั้งใจที่จะทำกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ
นะฮะตรวจสอบพร้อมกันกับคุณสุชาดาแก้วนาครับ
เชิญค่ะ
ช่วงยกนิ้วให้คนดี สนับสนุนโดยซัสโก น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจ
หลังจากที่พ่อป่วยหนักพี่กล้าสิริวัฒนธรรมต้องตัดสินใจทิ้งธุรกิจร้านอาหารที่ประเทศฮ่องกงที่มีรายได้นับแสนบาทต่อเดือนกลับมาดูแลพ่อที่ประเทศไทยพร้อมกับนารีนีสันเทียภรรยาที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นอาสาดูแลผู้สูงอายุที่ประเทศฮ่องกง โดยจุดเริ่มต้นของบ้านพักคนชราสิริวัฒนธรรมเกิดจากความต้องการให้พ่อมีเพื่อนพี่กล้าจึงชักชวนผู้สูงอายุที่ไร้ญาติไม่มีคนดูแลมาอยู่ที่บ้านและคอยเลี้ยงดูเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ต่อมาก็มีหลายหน่วยงานส่งผู้สูงอายุมาที่บ้านแห่งนี้ นานวันเข้าที่นี่จึงมีผู้สูงอายุมากกว่า 30 คน ซึ่งกว่า 11 ปีตั้งแต่ปี 2542 พี่กล้าและภรรยาใช้เงินส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์ในการดูแลผู้สูงอายุจนร่อยหรอ แต่โชคดีที่ปี 2553 เขามีโอกาสได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านรายการโทรทัศน์ จึงมีผู้สนใจร่วมบริจาคเงินและสิ่งของเข้ามาช่วยจนถึงปัจจุบัน
เรามาดูแลคุณพ่อก่อน และถึงได้มาเริ่มหาอาชีพ ดั้งเดิมว่าค้าไก่สดนะครับ ขายไก่สดนะครับ จะขายอยู่ตรงหน้าบ้านนะแล้วก็ส่งนะครับ ก็พอได้กำไรบ้างอะแต่ว่า <laughs> แม่ค้าเชื่อหมด <laughs> กำไรก็ได้ทุนก็หายนะครับ ก็เลยมาทำอาชีพอื่นๆอีกหลายอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้ามะพร้าวหรือว่าจัดสวนสนุกอะไรนะครับ จนว่าร่างกายเราไม่ค่อยไหวอะงานเยอะร่างกายไม่ไหวเพราะว่าคนแก่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยต้องหยุดตรงนั้นเอา เวลานะครับ มาทุ่มเทกับผู้สูงอายุ
กิจวัตรประจำวันที่ทั้งคู่ต้องทำทุกเช้าตั้งแต่ตี 4คืออาบน้ำให้แก่ผู้สูงอายุทุกคน เพราะที่นี่เน้นเรื่องสุขอนามัยเป็นอย่างมาก จากนั้นพี่กล้าก็จะลงมือทำอาหาร ส่วนพี่นารีจะทำหน้าที่ทำความสะอาดทั้งหมด เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร ทั้งคู่ก็จะมาช่วยป้อนข้าวให้แก่ผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองไม่ได้ โดยนอกจากพี่กล้าพี่นารีแล้ว ยังมีญาติพี่น้องและอาสาอีกหลายคนที่แวะเวียนมาช่วยงานส่วนนี้
การเงินนั้นผมไม่เคยสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ
แรก ๆ ก็มีเหมือนกัน คือเราจะเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ประมาณเนี้ย
อืมเคยคิดจะหยุดบ้างไหมพี่ตอนนั้นอะ
คิดจะหยุดไหม ไม่คิดอะ แต่คือแล้วเหมือนมันท้ออะ
ถ้าเราทำงานด้านนี้แล้วเรายังประสงค์อยากจะมั่งจะมี เราก็ไม่ต้องทำนะครับ เพราะอย่างสิ่งที่เราทำนั่นก็คือหวังแค่ให้พ่อมีความสุข ไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้จนทุกวันนี้ครับ เพราะว่าเงินเรามันก็หมดร่อยหรอไป แต่กลับ หน้ามือเป็นหลังมือนะครับ จาก
มีผู้ใจบุญ
การให้ มันจะย้อนกลับมาตรงนี้นะครับมันแปลกปาฏิหาริย์
ยายเสาและยายเลี้ยงทั้งสองคนเป็นสมาชิกของบ้านสิริวัฒนธรรมแห่งนี้ มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่เนื่องจากไร้คนดูแล ทั้งคู่ต่างพูดเหมือนกันว่าที่นี่เปรียบเสมือนบ้านและไม่อยากจากไปไหน
มาอยู่ที่นี่นานยังคะคุณยาย
ก็ มาอยู่ปีกว่าแบบหลายปีแล้ว
เพราะว่าเรามีความสุขใช่ไหมอยู่ที่นี่ สุขไหมคะคุณยาย
ทุก
เนาะ อยู่ที่นี่อยู่เหมือนครอบครัวไหม
เหมือนครอบครัวนะ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบ
มาอยู่ที่นี่ยังนานยังคะคุณยาย
นานแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ป่วยเป็นโรคอะไรเอ่ย
อืม <chuckles> ล้มขาสะโพกหักค่ะ
สะโพกหัก
จ้ะแล้วเป็นโรคหัวใจโต
แต่ก็คืออยู่ที่นี่เนี่ยก็แบบพี่ก้าพี่นาลีและพี่ๆคนอื่นก็ได้ช่วยคุณยายทุกอย่างใช่ไหม
จ้ะ อาบน้ำหาข้าวให้กินได้เวลาแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนั่งดูโทรทัศน์บ้าง <chuckles>
ในสังคมไทยปัจจุบันที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงอายุ และส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตเพียงลำพัง บ้านพี่กล้าพี่นารีกลับเป็นเสมือนที่พักพิงที่ทำให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข
ในช่วงชีวิตของผู้สูงอายุและคนที่เจ็บป่วยคงไม่มีอะไรที่ทำให้พวกเขาสุขใจได้เท่ากับการที่พวกเขาได้อยู่ในที่ที่มีเพื่อนและมีคนพูดคุยด้วยซึ่งการที่พี่กล้าและพี่นารีเปิดบ้านของตัวเองรับเลี้ยงผู้สูงอายุและคนที่เจ็บป่วยที่ไม่มีคนดูแลนั้นถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะที่ช่วยเยียวยาความรู้สึกของคนเหล่านี้ได้ซึ่งยกทัพข่าวเช้าก็ขอยกนิ้วให้กับคนดีอย่างพี่กล้าพี่นารีและผู้ใจบุญที่มาช่วยบริจาคเงินและสิ่งของทุกคนค่ะพานุมาตร คชเดชถ่ายภาพสุชาดาแก้วนางยกทัพข่าวเช้ารายงานค่ะ
เราสองคนก็ยกนิ้วให้ด้วยกับพี่นารีแล้วก็พี่กลา
ใช่ ชื่นชมจริงๆนะคะที่เจียดเงินตนเอง
ครับ
แล้วก็ดูแลคนที่เดือดร้อนนะ
ใช่
คะ